อ่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มา ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตลาดมอสเปซ ในศึก CPF มวยมันสนั่นโลกครับในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับวันนี้ต้องบอกว่า two in one เลยนะครับ มีมวยไทยระดับค่าตัวเรือนแสนครับแล้วก็มีมวยสากลระดับโลกด้วยนะครับ คู่แรกครับมีเข็มขัดในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ช่อง True for You ในแบบฉบับของมวยไทยที่ว่างเป็นเดิมพันนะครับมุมแดงอย่างที่ผมได้เรียนไปครับเจริญสุขสจโต้งปาจีนครับหรือบุญลานามวยไทยส่วนน้ำเงินนี่แฝดเทวดาจากสุราษฎร์ธานีครับเพชรเดชไฟเตอร์มวยไทยครับ
ครับนี่ครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดของเรานะครับศึก CPF มวยมันสนั่นโลกครับ วันนี้นี่โอ้โหสุดยิ่งใหญ่เลยครับนอกจากมหกรรมมวยสากลระดับโลกแล้วครับ เราเปิดหัวประเดิมด้วยมวยไทยชั้นแนวหน้าครับนี่ครับทางสองฝ่ายนะครับอย่างที่แจ้งไว้ไฟแดงเจริญสุขสจโต้งปราจีน ฝ่ายน้ำเงินเพชรเดชไฟเตอร์มวยไทยครับ อาจารย์สุทันปรุเขตนะครับผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวที
ส่วนกรรมการให้คะแนนสามท่านมีสมศรีภูศรี สุเนศคำชูครับแล้วก็รัตพลแก้วพิกุลเอาละครับระฆังยกแรกดังเริ่มแล้วนะครับ กำหนดห้ายกครับมีเข็มขัดช่อง True for You ครับในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ที่ว่างเป็นเดิมพันครับผู้ชนะก็จะคาดเข็มขัดกลับบ้านเลยนะครับมุมแดงเจริญสุขเจริญสุขนะครับมีอาจารย์บุญลานาครับมาบริกรรมคาถาถอดมงคลครับส่วนเพชรเดชนี่เป็นสตาฟเทรนเนอร์ของทีมงานเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ครับมาคู่นี้เชื่อว่าไฟแดงแหละครับอาจจะได้เปรียบนะครับได้เปรียบในแบบเสียงเชียร์ครับเพราะว่าเป็นเจ้าถิ่น เป็นนักชกขวัญใจของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทางภาคเหนือนี่วันนี้ถือว่าต่อยในบ้านเลยครับสำหรับเจริญสุข อ่ะไม่เป็นไรครับฝ่ายน้ำเงินทีมเยือนครับเพชรเดชไฟเตอร์มวยไทยสุราษฎร์ธานีวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอร์คเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์คเจ้าสัวเข้าตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัด พร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
อย่าลุกไปไหนครับแค่คู่เปิดหัวคู่นี้อย่าลุกไปไหนครับ ถ้าจัดที่วิกแอร์ราชดำเนินนี่เก็บไม่ไม่รู้จะเท่าไหร่เลยนะครับคู่นี้วันนี้ทีมงานเพชรยินดีร่วมกับ ซี พี นี่จัดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมฟรีครับแล้วก็พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับเดินทางมาติดขอบสนามได้นะครับวันนี้มีมวยไทยนี่หลายต่อหลายคู่เลยครับแล้วก็เป็นชั้นนำทั้งนั้นและที่สำคัญนี่คาราวาน ซี พี เอฟ โอ้โหขนต้องบอกว่าชุดใหญ่เลยครับพี่บอล
ครับงานจะมีไปจนถึงวันที่สิบกันยายนนี้แหละครับเรียนย้ำนะครับงานจัดภายในบริเวณตลาดมอสเปซไล่ฟอร์ดมชที่จังหวัดเชียงใหม่แหละครับก็กิจกรรมนี้มีกันยาวๆเลยครับจนถึงวันอาทิตย์นี้แหละครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับอ่า ก็เรียกว่าเรียนเชิญครับพี่เป้ วง เอ็ม วี แอล แม่พรุ่งนี้นี่เจอกันได้หกโมงเย็นอุ้ยอุ้ยนอนมา
เอาละครับเอาละครับมาท้าทายกันแล้วครับ โอ้โหคู่นี้นี่ถือว่าเป็นคู่เดือดเลยครับว่าจดมวยกันใกล้ๆไม่มีใครถอย ขวากับซ้ายนะครับ ซ้ายแดงนะครับทางด้านเจริญสุข นี่ถือว่าเป็นรถถังเมืองล้านนาอีกคนหนึ่งครับ ไฟที่ทำให้แฟนมวยโอ้ติดตาทั่วประเทศครับมีหลายไฟครับแล้วก็ไฟที่ต่อยกับบุญหลงนี่ดูเดือดเร้าใจ อ่ะส่วนเพชรเดชนี่แชมเปี้ยนห้าเส้นเลยครับเป็นอำหมัดมาเอาละครับอย่าลุกไปไหนครับย้ำแล้วนะครับมานี่ถือว่าเป็นคู่เดือดคู่เปิดหัวครับ
ดูครับ ว่าคู่นี้นี่ นึกไม่ออกครับว่าใครจะเป็นฝ่ายถอยว่าประเภทเกียร์ถอยไม่ค่อยมีด้วยกันทั้งคู่หมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับนะครับนำท่านผู้ชมกลับมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับดูไฮไลท์ช็อตเด็ดในยกแรกครับโอ้โหยกแรกนี่ ใส่กันแบบนี้แล้วครับ และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของรายการเราครับผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกาย แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับทางบริษัทแหลมทองการแพทย์นะครับ ที่มีทั้งแชมพูขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยหาซื้อได้ที่ ซี เจ Supermarket ทุกสาขาเลยครับต้องขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์บริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอบบ้าพร้อมด้วยสีโป๊ลีน่า ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการนะครับบริษัททูนสเปเชียลจำกัดบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับ ยกที่สองครับคู่ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยครับในรุ่นแบนตัมเวทช่อง True for You ที่ว่างนะครับว่ายกแรกนี่ซัดกันต้องบอกว่าโอ้หนักๆเลยครับเอาละครับ หมัดกระสอบเข่าไปมาวงในครับตั้งแขนโอ้คู่นี้นี่ว่าคุณหมออาจจะได้ทำงานตั้งแต่คู่เปิดหัวเลยครับ
นี่ครับ มาโอ้โหแล้วดูครับ ยกสองนี่เพิ่งยกสองเองนะครับย้ำเลยครับคู่นี้มีตำแหน่งแชมป์ ทรู โฟร์ ยู ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับแบนตัมเวทนี่ครับมาขยับเดิน ตอนนี้เป็นไฟแดงก่อนครับเจ้าบ้านเจริญสุขมาศอกทักทายศอกเลยครับ
ไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนนะครับ ประกบได้ต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาเลยครับผู้ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างในแบบฉบับของมวยไทยครับ เรียกน้ำย่อยด้วยคู่นี้นี่ว่าคู่ต่อไปเชื่อว่าดูเดือดเร้าใจอ้าวซ้ายไปครับ เพชรเดชใช้จังหวะสองใช้จังหวะฝีมือครับทุกทีเพชรเดชก็จะเดินชนนะครับมาแต่ว่าวันนี้เจอรถถังล้านนาต้องตั้งรับเลยครับอ้าวศอกไปครับ
โอ้โอ้โหดูครับ มานี่ครับแต่ละเม็ด ดูมาเจริญสุขเดินเปิดเกมไปก่อนมาแต่ว่าเพชรเดชครับไม่สนไม่ยี่ละครับมาประเภทจอมบูจอมบูจากภาคใต้เหมือนกัน นี่ครับมานิ่งไม่มีตกใจครับโอ้โหโอ้โหดูคุณออสมาเชื่อว่าอาจจะได้เห็นเลือดครับคู่นี้
ศอกเฉียวไปเฉียวมาหลายจังหวะแล้วนะครับ ยกที่สองเท่านั้นครับ เชื่อว่าทั้งคู่นี้ก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นแชมเปี้ยนช่อง True for You ครับ ถีบไว้ก่อนครับ ขยับตัดเวทีครับทางด้านเจริญสุขใกล้ๆดูในดูจังหวะการตีเข่าจังหวะมาถ้ายังตีไม่ได้กรรมการสุทันก็แยกทันทีครับ
นี่ครับมาไม่มีเว้นช่องไฟเลยครับ ดูครับมานายนายดูโอ้โหดูครับมาลูกนี้ใช้เหลี่ยมตัวช่วยสวยเลยครับเจริญสุข โอ้ยขวาไป เหมือนจะเห็นเลือดนิดๆแล้วครับตอนนี้
ยัดเข่าไปตีคือยัดเข่าไปเสียบไปหักล้มไปอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าคู่นี้ไม่ดูไม่ได้ครับแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องชาวเชียงใหม่มารับชมสดๆตอนนี้ยังทันนะครับมาหน้าเข่าตีไปยัดมาสอดแขนขึ้นคอยัดคืนมาครับแทงไปตีมาครับ
โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟโอ้หมดยกหมดยกก่อนครับหมดยกสองพักแป๊บเดียวครับ ยกยกที่สองครับโอ้ขอบคุณครับทีมงานทูฟยูช่องยี่สิบสี่ดูครับ นี่แหละครับ มาชกกันแบบนี้ครับนักชกระดับแนวหน้าในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แบนตัมเวทครับเดี๋ยวอีกนิดเดียวครับเราจะรู้กันแล้วครับใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์เส้นสำคัญไปครับกำลังจะขึ้นยกที่สามนะครับนี่ครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยชาวต่างชาติแน่นขนาดเลยครับ ภายในบริเวณงานของเราแหละครับตลาดมอสเปซไล่ฟอร์ดมชเชียงใหม่แล้วก็เรียนย้ำกับท่านผู้ชมนะครับนอกจากจะมีมหกรรมกีฬาชั้นแนวหน้าแบบนี้แล้วครับยังมีมหกรรมสินค้าราคาพิเศษนะครับ จากเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนและจากเครือของ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับสินค้าราคาพิเศษครับช่วยค่าครองชีพพี่น้องนะครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือนี่ครับงานจะมีจะไปจนถึงวันที่สิบกันยายนนี้ครับอ่ะตามกันต่อเลยครับยกสาม
เนื่องจากคู่นี้เป็นการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนช่อง True for You รุ่นแบนตัมเวทที่ว่างนะครับกรรมการสักขีพยานครับพี่อาลีบาบานะครับธงชัยมลุลีมแล้วก็ตีภูทรครับมาคู่นี้ยกสามซัดกันต่อมาแลกกันต่อครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาวัดกันแล้วครับวงในเสียบเข้าไป ไฟแดงมารถถังเมืองล้านนาน้ำเงินเจ้าของฉายาแฝดเทวดาเพชรเดชเดชเพชรแหมคู่แฝดชั้นแนวหน้าของเมืองไทยครับนี่ทีมงานทีมงานเจริญสุขบุรณมวยไทยหรือว่าได้รับเกียรติใช้สีเสื้อของท่านสจ.โต้งปราจีนโอ้โหยัดเข้าไปเจริญสุขมาเพชรเดชดูในในยกโอ้โห ดูครับมาตอนนี้เดือดแล้วครับ
อ่ะในล้วนๆตอนนี้ต้องบอกว่าในล้วนๆวัดกันที่เพลงเข่าแล้วครับโอ้มีศอกด้วยครับอ้าวเจริญสุขฟันไปทีหนึ่งเพชรเดชนี่ก็ถือว่าเป็นรถถังแดนใต้อีกคนหนึ่งครับยัดเข่าตีมากดแขนขึ้นคอเด้งโอ้โหมาเข่าไฟแลบเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาบรรยากาศสดๆจากเชียงใหม่ดูครับโอ้โหเสียบเข้าไปเจริญสุขเพชรเดชนี่ครับตอนนี้วงในนัวเนียมาอาจารย์สุธานบอกติดเชือกติดเชือกมาว่ากันต่อกลางเวทีครับโอ้โห
คู่นี้นี่ชกเหมือนโกรธกันมาครับอันนี้ยกสามเท่านั้นนะครับอ้าวตีกันต่อแม่ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังซัดกันมาเลยมันแบบนี้ครับแดงบุรณามวยไทยน้ำเงินเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
นี่ครับวันนี้ของดีเลยครับมาให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ดูโอ้ยดูเจริญสุขโอ้ยศอกมาเพชรเดชไม่สนครับในหิ้วหิ้วมาแต่ดูครับมาถือว่าในจัดด้วยกันทั้งคู่
เหนียวหนึบเลยครับเหนียวหนึบเลยครับข้อแขนของเพชรเดชแม่มันใกล้เชือกกรรมการสุทันก็ต้องแยกหลายจังหวะเอายัดเข่าไปครับเจริญสุขดึงมามาสอดยัดไปตีมาครับว่าถ้าซ้อมไม่ถึงอ่อนเนื้ออ่อนนมนิดเดียวนี่เสร็จเลยครับ
โอ้โหดูครับหน้านี่ครับมาจิ้มลำตัวสกัดไว้เจริญสุขโอ้ยมา ศอก โอ้โห มาเหมือนจะนิ่งๆไปนิดนึงครับน้ำเงินอ่าหน้าโต้โต้ด้วยนี่ครับมายังโต้ได้อยู่ครับเพชรเดช
โอ้หายใจกันทางไหนครับหายใจกันทางไหนครับมาตีตีคืนย้อยมีศอกด้วยครับเอาตั้งแขนเสียบฟันศอกเมาเมาเมาแม่ ร่วงเลยครับ
โอ้โอ้โอ้นี่ครับมาอาจารย์สุทันให้โอกาสครับมา มาอยู่ช่วงปลายยกโอ้ดูดูครับ ว่ายังไงยังไงยังไงครับโอ้โห โอ้ตอนนี้มาอื้ออึงเลยครับที่เชียงใหม่หมดยกหมดยกหมดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายครีมโทนน้ำและเย็นเตรกขอบคุณกาวช้างเคนจิจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ครับขอบคุณ บริษัท สกินเดียวนะครับโดยแหลมทองการแพทย์จำกัดนะครับผลิตภัณฑ์สกินเดียวโรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมพร้อมด้วยสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายแชมพูมาโนดักแฮร์ครับของแหลมทองการแพทย์ขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยหาซื้อได้ที่ ซี เจ Supermarket ทุกสาขาครับ
โอ้ยคู่นี้นี่หายใจกันทางไหนครับ ทั้งเจริญสุขแล้วก็เพชรเดชหายใจกันทางไหนครับเอามาตีกันต่อยกสี่คู่ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างในแบบฉบับของมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทฟันมาฟันคืนแล้วนะครับ
โอ้โหดูครับว่าเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีงานหนักอีกหนึ่งท่านก็คือแพทย์สนามนี่แหละครับเริ่มเห็นบาดแผลแล้วครับโอ้โหพอทั้งคู่นี่มาใช้ของหนักของแรงนี่ครับเจริญสุขมาต้นๆเหมือนจะผ่อนเกมแต่ว่าตอนนี้ ยังไงโอ้โหคุณออสมาใครใครโอ้โหเลือดเลือดเลือดมาตอนนี้มามุมแดงบอกซ้ายยาวซ้ายยาวมาแต่น้ำเงินขวาไป
โอ้ยคู่นี้คู่นี้ครับแหมเหมือนโกรธกันมาครับฟันไปฟันมาอ้าวตั้งแขนมีฟันคืนไม่ไม่มียอมเหมือนกันครับว่าคุณหมอจิรศักดิ์นี่ทำโอ้ยศอกยัดเข่าเข้าไปครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใครจะโดนของใครเต็มเต็มก่อนครับนี่ครับโอ้ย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 นี่ มานี่โอ้ย โอ้โหสะใจสะใจแฟนๆเลยครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่
ใครไม่ได้ดูเสียดายแทนครับโอ้ยดูมาเมื่อวานเมื่อวานสู้ศึกเมื่อวานสู้ศึกกับภูมิใจไทยเอาวันนี้วันนี้เจริญสุขกับเพชรเดชมามามาดวลกันครับ
โอ้โหนี่ครับมาศึกแห่งศักดิ์ศรีนี่ครับมวยเก่งมวยดังเชียงใหม่เจอมวยเก่งมวยดังของสุราษฎร์เพราะฉะนั้นนี่ครับโอ้โหตอนนี้เป็นเพชรเดชเดินชนติดเข้าไปโอ้โหดูมหาเจริญสุขแกก็โต้ทุกเม็ดเช่นกันเลยครับ
โอ้ดีใจแทนพี่น้องชาวเชียงใหม่ครับได้ดูมวยแบบนี้สดๆติดขอบเวทีครับอ้าวฟันกันไปฟันกันต่อฟันยังไม่หยุดแทงด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ มาเดี๋ยวดูประเภทเด็กดื้อเด็กดื้อมาเจอกันครับมาสนุกสนุกเลยครับอือหือ โอ้โหดูครับมาตอนนี้เป็นเพชรเดชเดินเบียดชิดในโอ้ยนี่ครับอ่ะมันตีกันไม่ถนัดอาจารย์สุทันแกะออกมาก่อน
อีกสามสิบวิยกที่สี่ครับอ้าวมา ติดบังนะครับแม่แต่ว่าเสียจังหวะล้มไปครับด้วยพลังแข้งครับอ้าวมาสอดแขนกดไว้กดไว้กดไว้ครับ
โอ้โห นี่ครับมาตอนนี้เสียงเชียร์อื้ออึงเลยโอ้โห มา โอ้ยโอ้ย โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหว นี่ครับอาจารย์สุพันธ์ปรุเขตครับโอ้โหกระโดดเข้าขวางเลยครับอ่า
กรรมการชูมือครับจบยกสี่ครับเจริญสุขสจโต้งปราจีนชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรเดชไฟเตอร์มวยไทยยกที่สี่ครับดูภาพช้าๆครับ